ดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจสุพัฒน์แชร์นะครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าบางธุรกิจนะครับมีกำไรดีๆนะฮะแต่พอไปขอกู้เงินนะฮะ ทำไมธนาคารถึงปฏิเสธ หรือว่าบางทีอะฮะอาจจะถูกลดวงเงินลงมานะฮะ วันนี้ผมจะมาแบบเล่าให้ฟังนะครับว่าเพราะอะไร แล้วก็มันเกี่ยวข้องยังไงนะครับกับตัว ROE แล้วก็ RAROC นะฮะที่ผมโพสต์ให้ฟังให้ดูข้างบนนะฮะ ซึ่งตัว RAROC นะครับจะเป็นตัวที่ธนาคารใช้ในการตัดสินใจว่าจะปล่อยกู้หรือเปล่านะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับหลายท่านนะฮะน่าจะรู้จักตัว ROE หรือ Return on Equity อยู่แล้วนะฮะ ซึ่งมันเป็นผลตอบแทนนะครับจากเงินลงทุนของผู้ถือหุ้นนะฮะเช่นถ้าหากคุณลงทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วธุรกิจเนี่ยสามารถทำกำไรยี่สิบบาทนะฮะอันนี้ก็คือคุณได้ ROE ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ROE เนี่ยมีปัญหาก็คือ ROE อะครับจะมองแค่กำไรหรือผลตอบแทน แต่ไม่ได้มองความเสี่ยงนะฮะซึ่งธนาคารเองอะครับไม่ได้สนใจกำไรของผู้ถือหุ้นนะฮะแต่สนใจความเสี่ยงนะฮะดังนั้น ROE อะฮะจึงไม่เพียงพอที่จะใช้ในการตัดสินใจปล่อยกู้ของธนาคาร นี่คือจุดที่ RAROC เข้ามานะครับเพราะว่าเป็นการวัดผลตอบแทนนะฮะที่ปรับด้วยความเสี่ยงแล้ว โดยธนาคารจะใช้ตัว RAROC นะครับหรือภาษาอังกฤษก็คือ Risk Adjusted Return on Capital นะฮะเพื่อที่จะตรวจสอบนะครับว่าผลตอบแทนนะฮะที่ธนาคารจะได้รับนะฮะคุ้มค่ากับความเสี่ยงที่ธนาคารปล่อยกู้ออกไปหรือเปล่านะฮะ โดย RAROC นี้นะครับจะคำนวณจากกำไรสุทธิอะฮะ หักด้วยต้นทุนความเสี่ยง นะฮะแล้วก็เอามาหารด้วยเงินทุนของธนาคารนะฮะที่ต้องใช้รับความเสี่ยง พูดง่ายๆนะครับก็คือ RAROC อะฮะจะช่วยบอกว่าธนาคารได้รับผลตอบแทนที่แท้จริงอะฮะเท่าไหร่หลังจากที่หักต้นทุนความเสี่ยงออกไปแล้วนะฮะ ทั้งนี้นะครับต้นทุนความเสี่ยงจากการให้สินเชื่อของธนาคาร หลักๆอะฮะจะประกอบไปด้วยตัวแปรสามอย่างนะฮะตัวแปรที่หนึ่งเลยก็คือ probability of default หรือ พี ดี นะฮะ มันก็คือโอกาสนะครับที่ลูกหนี้อะฮะจะผิดชำระหนี้นะฮะ โดยจะดูจากอันดับเครดิตความน่าเชื่อถือของตัวลูกหนี้อะฮะ โดยบริษัทที่มีอันดับความน่าเชื่อถือที่ดีนะครับก็จะมีโอกาสที่จะผิดนัดชำระหนี้น้อยนะฮะ ตัวแปรที่สองนะครับเขาเรียกว่า loss given default นะครับ ภาษาอังกฤษคือ แอล จี ดี นะครับ มันคือความเสียหายนะครับที่ธนาคารจะต้องแบกรับนะฮะหากลูกค้าเนี่ยกลายเป็นหนี้เสียนะฮะซึ่งจะดูจากหลักประกันนะฮะที่ลูกค้า ให้หรือดูจากผู้ค้ำประกันนะฮะว่ามีความแข็งแกร่งมากน้อยเพียงใดนะฮะ หลักประกันเนี่ยก็จะมาดูนะครับว่ามีมูลค่ามากน้อยแค่ไหนแล้วก็สภาพคล่องนะฮะดีหรือน้อยนะฮะอย่างเช่นถ้าหากใช้เงินสดค้ำนะฮะอันเนี้ยสภาพคล่องสูงนะครับหรือว่าใช้พันธบัตรรัฐบาลอย่างเงี้ยฮะสภาพคล่องก็ดีนะฮะแต่ถ้าหากเราใช้อย่างเครื่องจักรอย่างเงี้ยฮะการจะขายเนี่ยก็อาจจะยากนิดหนึ่งนะฮะ ตัวแปรที่สามนะครับก็คือตัว exposure at default นะฮะภาษาอังกฤษเขาย่อก็คือตัว อี เอ ดี นะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นจำนวนหนี้นะครับที่คาดว่าธนาคารจะเสียหายนะฮะถ้าหากลูกหนี้ฮะผิดนัดชำระหนี้ ดังนั้นนะครับ ธุรกิจที่มี ROE สูงนะฮะจึงไม่จำเป็นนะครับว่าธนาคารเนี่ยจะให้กู้เสมอไป โดยหากธนาคารพิจารณาแล้วว่ามีความเสี่ยงสูงนะครับก็อาจจะปฏิเสธได้ ถ้าหากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับแล้วก็อยากที่จะได้วงเงินสินเชื่อจากธนาคาร คุณจะต้องลดความเสี่ยงในสายตาของธนาคารให้ได้นะเช่น ทำให้ธุรกิจนะฮะมีรายได้ที่มั่นคงเติบโตนะฮะแล้วก็มีกำไรสม่ำเสมอนะฮะ แล้วก็อาจจะกระจายความเสี่ยงนะครับโดยมีลูกค้าเนี่ยในธุรกิจหลายรายนะครับแล้วก็เราก็ใช้ซัพพลายเออร์หลายรายนะฮะ แล้วก็มีการบริหารลูกหนี้การค้าที่ดีนะฮะบริหารสินค้าคงคลังเนี่ยให้มีประสิทธิภาพนะฮะอันนี้ก็จะช่วยทำให้ งบการเงินของบริษัทเนี่ยดูดีขึ้นนะฮะ อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะต้องมีหลักประกันนะฮะให้กับธนาคารเพื่อที่จะลดความเสี่ยง แล้วก็อีกตัวแปรหนึ่งนะครับก็คืออาจจะมีการก่อหนี้เนี่ยที่ไม่สูงจนเกินไปเพราะถ้าหากคุณก่อหนี้สูงอยู่แล้วอะฮะการที่ธนาคารจะให้สินเชื่อเพิ่มฮะเขาก็จะแบกรับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้น นะฮะ หากคุณทำได้ดังนี้นะครับอันดับเครดิตความน่าเชื่อถือของบริษัทเนี่ยก็จะดีขึ้นนะฮะก็จะช่วยลดในเรื่องของโอกาสผิดนัดชำระหนี้หรือตัว พี ดี ลงแล้วก็ถ้ามีหลักประกันให้ฮะตัว แอล จี ดี เนี่ยก็จะดีขึ้นนะครับ ทั้งนี้นะครับถ้าหากเราสามารถที่จะทำให้กิจการเราดีฮะRAROCในสายตาของธนาคารเนี่ยก็จะดีด้วยดังนั้นธนาคารก็มีโอกาสที่จะให้สินเชื่อกับคุณได้ง่ายขึ้นนะ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากการรับฟังผมในวันนี้นะครับยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามในเพจสุพัฒน์แชร์เพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาดีๆอย่างนี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ